อาการที่ตัณหาไม่นำไปสู่ภพใหม่ ให้เกิดผลพิเศษอีกนานาประการ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนบุคคล เมื่อรู้เมื่อเห็นซึ่งจักษุตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นซึ่งรูปทั้งหลายตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นซึ่งจักขุวิญญาณตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นซึ่งจักขุสัมผัสตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นซึ่งเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม ตามที่เป็นจริงแล้ว เขาย่อมไม่กำหนัดในจักษุ ไม่กำหนัดในรูปทั้งหลาย ไม่กำหนัดในจักขุวิญญาณ ไม่กำหนัดในจักขุสัมผัส และไม่กำหนัดในเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม เมื่อบุคคลนั้นไม่กำหนัดแล้ว ไม่ติดพันแล้ว ไม่ลุ่มหลงแล้ว ตามเห็นอาทินวะ โทษของสิ่งเหล่านั้น อยู่เนืองเนือง ปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลาย ย่อมถึงซึ่งความไม่ก่อเกิดต่อไป และตัณหาอันเป็นเครื่องนำไปสู่ภพใหม่ อันประกอบอยู่ด้วยความกำหนัด ด้วยอำนาจความเพลิน เป็นเครื่องทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ นั้นอันเขาย่อมละเสียได้ ความกระวนกระวายแม้ทางกาย อันเขาย่อมละเสียได้ ความกระวนกระวายแม้ทางจิต อันเขาย่อมละเสียได้ ความแผดเผาแม้ทางกาย อันเขาย่อมละเสียได้ ความแผดเผาแม้ทางจิต อันเขาย่อมละเสียได้ ความเร่าร้อนแม้ทางกาย อันเขาย่อมละเสียได้ ความเร่าร้อนแม้ทางจิต อันเขาย่อมละเสียได้ บุคคลนั้นย่อมเสวยซึ่งความสุข อันเป็นไปทางกายด้วย ซึ่งความสุข อันเป็นไปทางจิตด้วย เมื่อบุคคลเป็นเช่นนั้นแล้ว ทิฏฐิของเขาย่อมเป็นสัมมาทิฏฐิ ความดำริของเขาย่อมเป็นสัมมาสังกัปปะ ความพยายามของเขาย่อมเป็นสัมมาวายามะ สติของเขาย่อมเป็นสัมมาสติ สมาธิของเขาย่อมเป็นสัมมาสมาธิ ส่วนกายกรรม วจีกรรม และอาชีวะของเขาเป็นธรรมบริสุทธิ์อยู่ก่อนแล้วนั่นเทียว ด้วยอาการอย่างนี้ เป็นอันว่า อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้ของเขานั้น ย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญ เมื่อเขาทำอริยอัฏฐังคิกมรรคให้เจริญอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ สติปัฏฐานแม้ทั้งสี่ย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญ สัมมัปปธานแม้ทั้งสี่ย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญ อิทธิบาทแม้ทั้งสี่ย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญ อินทรีย์แม้ทั้งห้าย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญ พละแม้ทั้งห้าย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญ โพชฌงค์แม้ทั้งเจ็ดย่อมถึงซึ่งความเต็มรอบแห่งความเจริญ ธรรมทั้งสองคือสมถะและวิปัสสนาของเขานั้น ย่อมเป็นธรรมเคียงคู่กันไป บุคคลนั้นย่อมกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมทั้งหลายอันบุคคลพึงกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมละด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมทั้งหลายอันบุคคลพึงละด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมทั้งหลายอันบุคคลพึงทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมทั้งหลายอันบุคคลพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมเหล่าไหนเล่าเป็นธรรมอันบุคคลพึงกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง คำตอบพึงมีว่า ปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลาย กล่าวคือ อุปาทานขันธ์คือรูป อุปาทานขันธ์คือเวทนา อุปาทานขันธ์คือสัญญา อุปาทานขันธ์คือสังขาร อุปาทานขันธ์คือวิญญาณ ธรรมทั้งหลายเหล่านี้แลชื่อว่าเป็นธรรม อันบุคคลพึงกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมเหล่าไหนเล่าเป็นธรรมอันบุคคลพึงละด้วยปัญญาอันยิ่ง คำตอบพึงมีว่า อวิชชาด้วย ภวตัณหาด้วย ธรรมทั้งหลายเหล่านี้แลชื่อว่าเป็นธรรมอันบุคคลพึงละด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมเหล่าไหนเล่าเป็นธรรมอันบุคคลพึงทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง คำตอบพึงมีว่า สมถะด้วย วิปัสสนาด้วย ธรรมทั้งหลายเหล่านี้แลชื่อว่าเป็นธรรมอันบุคคลพึงทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมเหล่าไหนเล่าเป็นธรรมอันบุคคลพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง คำตอบพึงมีว่า วิชชาด้วย วิมุตติด้วย ธรรมทั้งหลายเหล่านี้แลชื่อว่าเป็นธรรมอันบุคคลพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ในกรณีที่เกี่ยวกับโสตะ ฆานะ ชิวหา กายะ มโน และสหคตธรรมแห่งอายตนะมีโสตะเป็นต้น ก็มีเนื้อความเหมือนกับที่กล่าวแล้วในกรณีแห่งจักษุ และสหคตธรรมของจักษุ ดังที่กล่าวข้างบนนี้ทุกประการ พึงขยายความเอาเองให้เต็มตามนั้น